เอสเปรสโซ่คาโบนาร่า อะไรวะ เองต้องตายดิ เองต้องตาย ไม่ทันแล้ว สิกเอสเปรสโซ่คาโบนาร่า เนี่ย เนี่ยคือศิษย์ชั้นยอด นี่คือศิษย์ชั้นยอด สุดยอดมากสิขอจับมือทีได้ปะ
มา
สุดยอด
ทำไม
I love you
อ้าปากกินนะเขาบอกเอสเปรสโซ่
โอ้ยปิ้วปิ้วปิ้ว
อันนี้เหมือนจะเสกให้คนแบบเป็นเจ้าหญิงมากกว่า
ไอ้ปั๊บปิ๊บปีดีปั๊บปีดีปู้
เป็นอะไรนะ
สิ
พี่เคียว
เคสเคสเคสเอสเปรสโซ่คาโบนาร่า เล่นกับกูเลยดิ เคส เคส เคสเล่นกับพี่เคส เคส เคสเอสเปรสโซ่คาโบนาร่า นิ่งมาก
อะไร
พี่หวานนิ่งมาก พี่หวานเล่นกับหนูหน่อยดี
กระเป๋าพี่โอ
พี่หวานหนูเหงาเล่นกับหนูหน่อย
พี่โอ
พี่หวานหนูเหงา เอสเปรสโซ่คาโบนาร่า
คาโบนาร่าโอ้โหอร่อยเลย
โมบาย เอสเปรสโซ่คาโบนาร่า น้องร้อง เป้พี่เป้ เอสเปรสโซ่คาโบนาร่า
ไม่รัก
ไม่รักกันเลย ไม่รักน้องเลยอ่ะ